I more love in the summertime. I, I'm yours.
นี่ไงแม้แต่ก่อน นี่ก็ด้วย ตอนนี้เหรอ แบบนี้ไง อยากจะรู้นะคะว่าแมทมีทิปในการลดไขมันยังไงใน สาม เดือนเนี่ย ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะกำลังมาหาคำตอบที่ทุกคนถามแมทมามากที่สุดนะคะ ก็คือ พี่แมทค่ะ พี่แมทมีไขมันในร่างกายเท่าไหร่คะ อันนี้นะคะก็เป็นช่วงเดือนธันวานะคะของปี สองพันสิบแปด เนาะเป็นช่วงที่แมทผอมลงมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการไปวัดไขมันครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ปีของแมทเลย
เราจะพยายามลดเปอร์เซ็นต์ fat ให้เหลือ ยี่สิบ และน้ำหนัก ห้าสิบสาม ในปีหน้า เย้
คือเป้าหมายดีมากเวอร์แต่ว่าเผลอตัวไปแล้วนะคะ เพราะว่านึกว่าตัวเองผอมนะคะ ช่วงครึ่งหลังของปีนะคะ แบบว่าเดือนสุดท้ายก็เลยกินแหลกนะคะ แล้วก็เที่ยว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 แล้วก็กิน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 ไม่หยุดเลยนะคะ กินไม่เลือกแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ เพราะว่างานลาดงานหลวงเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เรื่องหุ่นเนี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมากนะสำหรับปีใหม่ คือไม่ได้บวมขนาดนั้น โอเคบวมกับปกตินิดนึง
อันนี้เขาเรียกว่าหลอกตัวเองนะจ๊ะ ไม่ได้บวมนิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าอ้วนขึ้นแล้วจ้า อ่ะชั่งน้ำหนักดู โอ้โห ตายแล้ว ไขมันขึ้นกล้ามเนื้อลด
ไขมันขึ้นกล้ามเนื้อลด
Starting your InBody test.
เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นเดือนที่เพิ่งรู้ตัวนะคะ ก็เริ่มออกกำลังกายมากขึ้นกลับมาออกเยอะมากขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มดูอาหารดีขึ้นมากค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กินดีขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแบบเป็นอะไรที่มันจะต้องค่อยๆ ปรับนิสัยแล้วก็ปรับเวลาของตัวเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นเดือนที่ลำบากมากๆเพราะว่าออกกำลังกายเยอะมากๆเหนื่อยๆนะคะทุกคน อาหารเนี่ยก็เลือกกินนะคะ แต่ก็มีบางวันนะคะ ที่แบบยังกินอะไรที่ตัวเองอยากกินอยู่ แต่ก็พยายามกิน healthy เข้าไว้ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ในเมื่อเธออยากเปลี่ยนตัวเอง
ผลประกอบการของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็น้ำหนักลงมานิดหนึ่งเหลือ ห้าสิบห้าจุดสาม นะคะ แล้วก็ fat ลดลงไปค่ะ
Wow.
เดือนมีนาคมนะคะ เป็นเดือนที่ตั้งใจมากขึ้นมากๆ แล้วก็มีความเห็นผลว่าหุ่นดีขึ้นจริงๆนะคะ คือมีความว่าตัว lean ขึ้นเยอะ ถ้าเกิดสมมติว่าเทียบกับตอนต้นปีนะคะ ก็คือบอกเลยว่าตัวน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหุ่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่า body composition ของแมทเป็นยังไงบ้าง ทั้งๆที่เราลดน้ำหนักนะคะไปแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเท่านั้นนะคะ จากภาพซ้าย ห้าสิบหกจุดสี่ กิโล แล้วก็ภาพขวา ห้าสิบสี่จุดแปด กิโลนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันแตกต่างจริงๆค่ะ จากซ้ายนะคะที่ดูตัวอ้วนๆอืดๆแบบว่าบวมๆนะคะ แล้วก็มาเป็นขวาแบบลีนๆนะคะ แต่ทำไมคะน้ำหนักมันถึงลงแค่นิดเดียวค่ะ อยากรู้ไหมเอ่ย
แรกนะคะก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ body fat ค่ะ หรือว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ ส่วนค่าที่สองนะคะก็คือค่า muscle mass น้ำหนักของกล้ามเนื้อของเราในร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าเรามีกล้ามเนื้อมากแล้วจะตัวใหญ่ดูบึกอะไรเงี้ยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้กล้ามขึ้นง่ายขนาดนั้นนะคะ ข้อดีของการที่เรามีกล้ามเนื้อในร่างกายมากเนี่ยจะทำให้เราสามารถเผาผลาญแคลอรี่ในแต่ละวันได้มากขึ้น นั่นหมายความว่าเราสามารถกินได้มากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนค่าที่สามนะคะก็คือค่าไขมันในช่องท้องค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนมักมองข้ามนะคะ จริงๆแล้วค่าไขมันในช่องท้องเนี่ยสามารถเป็นตัวที่ชี้วัดสุขภาพของเราได้เลยนะคะ การที่เรารู้เปอร์เซ็นต์ไขมันในช่องท้องของเราเนี่ยทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราอย่างไรบ้างนะคะ หลายๆคนเนี่ยชอบมีคำถามเข้ามาถามแมทนะคะว่าเฮ้ยทำไมหนักเท่าพี่แมทแบบสูงเท่าพี่แมทแต่ทำไมหุ่นไม่เห็นเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยนะคะ มันอยู่ที่ body composition ด้วยนะคะ ซึ่ง body composition เนี่ยก็คือส่วนประกอบในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ มองภาพว่าตัวของเราคือมวลหนึ่งก้อนหนึ่งนะคะ ก้อนกลมๆหนึ่งก้อนนะคะ ลองคิดแบบนี้นะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะ
มีส่วนประกอบคือน้ำ โปรตีนหรือกล้ามเนื้อ แร่ธาตุหรือกระดูก แล้วก็ไขมัน
มันคือสิ่งที่กำหนดว่าหุ่นของเราเนี่ยนะคะจะเป็นยังไง ซึ่งอยู่ที่สัดส่วนของสิ่งพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีไขมันเยอะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้มันหนัก ห้าสิบห้า ประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า และสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครึ่งหนึ่งของแมทเนี่ยเป็นไขมันกับอีกคนหนึ่งคนนะคะที่หนัก ห้าสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เท่ากันนะคะ แต่ว่าเขามีเปอร์เซ็นต์ไขมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แมทมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าทั้งๆที่มวลทั้งก้อนของเราเนี่ยมันเท่ากัน แต่รูปลักษณ์หรือหุ่นของเราเนี่ยมันออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะนี่นะคะคือสาเหตุว่าทำไมเพื่อนๆเนี่ยจะต้องรู้นะคะว่าเรามี body composition ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ
ว่ามีไขมันเท่าไหร่ มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ เราควรจะลดอะไรเพิ่มอะไร
เพื่อที่เรานะคะจะได้ตั้งเป้าหมายนะคะได้อย่างถูกต้องนะ
เราต้องโฟกัสนะคะที่การลดไขมันนะคะ ไม่ใช่การลดน้ำหนักค่ะ เพราะว่าน้ำหนักนะคะเป็นเพียงแค่ตัวเลขเฉยๆค่ะ แต่การที่เราลดไขมันนะคะ แล้วก็พยายามเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นการทำให้เรารักษาหุ่นได้อย่างถาวรค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่เราจะวัดพวกค่าต่างๆอะไรพวกนั้นได้เนี่ย เราจะต้องมีเครื่องชั่งนะคะ ซึ่งตอนต้นคลิปเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นก็คือแมทไปวัดนะคะ ที่เครื่อง InBody ที่ฟิตเนสเนาะก็จะเป็นเครื่องใหญ่ๆ แล้วก็แบบว่าขึ้นไปยืนแบบมีความแบบว่าอลังการมากเวอร์ แล้วก็จะได้แบบแผ่นปริ้นออกมา
ไม่ต้องลำบากไปฟิตเนสอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ InBody เขามี InBody Dial ออกมาแล้ว
InBody อ่ะเขามีอันเล็กนะคะ และสามารถวัดค่าทุกอย่างที่เราต้องการได้นะคะ แบบว่าที่บ้านได้เลยทำได้ทุกวันนะคะ วิธีการใช้นะคะมันง่ายมากเวอร์นะคะ เพียงแค่เราหมุนค่าส่วนสูงของเรานะคะ บนเครื่องแล้วก็ขึ้นไปยืนชั่งนะคะ จากนั้นก็จับที่จับแล้วก็มันก็จะวัดค่าออกมาทุกอย่างได้เลย ในเวลาแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เราสามารถนะคะที่จะเชื่อมต่อทั้งหมดนี้เนี่ยเข้ากับมือถือของเรานะคะ โดยใช้แอป InBody นะคะ แล้วก็ใช้บลูทูธเชื่อมต่อนะทำให้เราสามารถ sync นะคะ น้ำหนักค่าทุกอย่างต่างๆนานามากมายเนี่ยเข้ามือถือเราได้นอกจากนั้นนะคะ เราก็มาไล่ track ได้ว่าเรามีพัฒนาการยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าเขามีกราฟให้ดูด้วยก็นอกจากนี้นะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือมันสามารถแข่งกับเพื่อนได้ค่ะทุกคน คือเราสามารถแชร์ผลการวัด InBody ของเรานะคะไปนะคะ แล้วก็ดูผลของเพื่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแบบว่ามีความแบบแข่งขันมีความสนุกมากขึ้นนะคะ ในการลดน้ำหนักอะไรแบบนี้ สำหรับสาวๆนะคะที่อยากมีหน้าท้อง lean ๆใส่เสื้อโชว์สะดือมีซิกแพคบางๆอะไรเงี้ยนะคะก็ควรจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะหนุ่มๆนะคะที่อยากจะมีหุ่นฮอตนะคะแบบว่าสาวแบบกรี๊ดนะคะควรจะมีเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะคะ
ส่วนตัวแมทเองเนี่ยมีไขมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คิดอยู่ว่าคงต้องลดลงอีกนิดนึง
โดยการตรวจ InBody ของตัวเองนะคะสัปดาห์ละครั้งเนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะคะว่าหุ่นของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงโดยตัวแมทเองนะคะตรวจ สองถึงสาม วันครั้งค่ะ
ถ้าเกิดสมมตินะคะว่าใครนะคะสนใจเครื่องชั่ง InBody นะคะที่แมทชั่งมาตลอดวิดีโอเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวแมทนะคะจะใส่ รายละเอียดแล้วก็ที่ติดต่อที่จะซื้อได้นะคะไว้ข้างล่างคลิปตัวนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะมีซัมเมอร์ที่แบบว่าหุ่นเป๊ะหุ่นปังแล้วก็มีความสุขกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้แมทไปก่อนนะคะบ๊ายบาย